Pod อะไรมีไฟ พอดอะไรมีไฟ พอดอะไรมีไฟ พอตใช้แล้วทิ้งของ Vfun ไง ไปดู ตื่นตาตื่นใจมากนะครับกับพอตใช้แล้วทิ้ง V-Fun D วัน จาก Quawins นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เขาบอกว่ามีไฟ LED อยู่ด้านในด้วยนะครับ และที่สำคัญสามารถสูบได้ถึง หนึ่งพัน คำ จะเป็นยังไงรสชาติดีแค่ไหน ไฟสวยไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้สักคนละหนึ่ง sub แล้วกันเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะไปเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบหลักๆของเจ้า Vfun D วัน ตัวนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ มาแบบธีมเรียบๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้จะเขียนว่า Vfun D วัน นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นชื่อรุ่นของเขานะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เขาไว้บอกกลิ่นนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเขียนว่า Grape Ice นะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นองุ่นเย็นนั่นเอง ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เขาจะใช้บอกว่ามีนิโคตินเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้สำหรับคนที่ใช้งานก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันคือ ห้าสิบ มิลลิกรัม นะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย ต้องลองดูว่าตัวนี้เนี่ยมีอาการโทษฮิตหรือแทงคอหรือเปล่านะครับ ด้านล่างตรงนี้ Quawins นะครับ ซึ่งเป็นชื่อแบรนด์ของเขานั่นเอง ข้างล่างเนี่ยจะเป็นตำแหน่งสำหรับรูโฟลมนั่นเองนะครับ จะมีซิลิโคนปิดอยู่นะครับ เราต้องแกะซิลิโคนออกมาก่อนนะ คือหลายคนซื้อไปแล้วก็ไม่ได้แกะซิลิโคนออก พอดูดปุ๊บดูดไม่ขึ้น อ้าวทำไงทีนี้โวยวายทางร้านคนขายพี่ซื้อมาเนี่ยดูดไม่ได้เคมเลยครับเคมเคมเคมจริงๆอย่าเพิ่งเคมนะครับดูซิลิโคนตรงนี้ก่อนแกะซิลิโคนออกก่อนและเวลาดูดอย่าเอานิ้วปิดรูลมไว้นะครับเพราะถ้าเอานิ้วปิดรูลมเนี่ยตัว pod จะไม่ทำงานนะครับเอามือออกอย่างนี้นะครับอย่าปิดโฟลมแล้วเราก็จะสูบได้ปกติเลยนะซึ่งด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็น dip ปากของเขานั่นเอง dip ปากเนี่ยจะเป็นเหมือนซิลิโคนใสๆนะครับและมีพลาสติกปิดไว้ด้านบนเช่นเคยนะครับเราแกะพลาสติกออกก่อนทั้งด้านบนและด้านล่างตรงนี้แค่นี้นะครับสามารถใช้งานได้เลยถือว่าง่ายมากนะครับสำหรับ material หลักๆของเจ้า Vfun ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็พวกแบบ พี ซี ที จี อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีซิลิโคนด้วยในบางส่วนนะครับเช่นตัว dip เนี่ยดูจากตัว dip เนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นซิลิโคนยางทั่วไปธรรมดาจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับทาง Quawins เนี่ยเขาใส่ใจมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น soft food grade rubber นะครับคือเรียกง่ายๆว่าเป็นซิลิโคนใสปลอดสารพิษอะสำหรับใส่อาหารเลยนะครับซึ่งไม่มีสารพิษเจือปนหรือว่ามีวัสดุที่ทำให้เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยถือว่าตรงนี้ ดีมากเลยนะครับ ดูรวมๆก็ประมาณนี้นะสำหรับ Material นะครับ ซึ่งขนาดของเขาเนี่ยไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ พกพาง่ายและพกพาสะดวกแน่นอนดูจะสังเกตจากนิ้วผมเห็นไหมอันเท่านิ้วเลยนะนะครับ ถือว่าขนาดเนี่ยทำมาได้ดีมาก เดี๋ยวให้ดูจากปากกานะ นี่คือปากกาไว้บอร์ดนะครับ มันสั้นกว่าปากกาไว้บอร์ดและมีขนาดพอๆกันเลยเห็นไหมอาจจะใหญ่กว่าเล็กน้อยนะครับ ถือว่าไซส์เนี่ยกำลังดีนะครับ พกพาสะดวกแน่นอน ซึ่งกลิ่นหลักๆของเขาเนี่ยเท่าที่ผมรู้มานะ V-Fun ตัวนี้เนี่ยมีกลิ่นเยอะมากนะครับ เป็น สิบ กลิ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ice banana banana pineapple นะครับ watermelon หรือว่าพวกแบบโทบัสโกก็มี ใครบอกว่าเป็นสายขนมสายที่แบบไม่ชอบเย็นๆ ก็มีโทบัสโกให้ลองสูบกันนะครับ ซึ่งสีหลักๆที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะครับ มีอยู่ สี่ กลิ่นด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Grape Ice นั่นเองนะครับที่เราแนะนำกันไปเป็นขอบสีม่วงนะ ส่วนด้านล่างนะครับ สีน้ำเงินตรงนี้จะเป็นบลูเบอรี่ลิ้นจี่นั่นเองนะครับ อันนี้น่าลองมากนะครับ ผมเป็นคนชอบลิ้นจี่อยู่แล้วอยากจะลองดูเหมือนกันนะ ถัดมาเป็นสตรอเบอรี่ mango นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เป็นสตรอเบอรี่ผสมกับมะม่วง เออ น่าลองเหมือนกันนะครับ อันนี้กลิ่นนี้แปลกมากนะครับ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ส่วนสีแดงเนี่ย watermelon นะครับ คือกลิ่นแตงโมนั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับ pod ตัวนี้นะครับ จุดขายของเขาเลยคือไฟ LED นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีไฟ LED ซ่อนอยู่ข้างในด้วยนะครับ ถือว่าตัวนี้นี่คือแบบแปลกใหม่มากๆนะครับสำหรับคนใช้งาน ซึ่งสเปคตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ในตัวทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งเพียงพอแน่นอนสำหรับ pod system ที่ไม่ได้มีระบบอะไรเยอะนะครับ เช่นตัวนี้ไม่มีหน้าจอ ไม่มีปุ่มกด ไม่มีการปรับวัตต์นะครับ แบต ห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าเพียงพอแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับมีน้ำยาบรรจุอยู่ในแท้งทั้งหมด สามมิลลิลิตร นั่นเอง ส่วนนิโคตินที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบ เอ็น จี นั่นเอง เป็น salt นิโคตินด้วยนะครับ power ของเขานะครับสามารถจ่ายไฟได้ เก้า วัตต์นั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องของ puff ตัวนี้เนี่ยสามารถสูบได้ หนึ่งพัน คำนะครับ puff หนึ่งพัน นั่นเอง แต่ตรงนี้เพิ่งไปโฟกัสมันมากนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย feel สูบเนี่ยต่างกันนะครับ บางคนลากยาวลากสั้นนะครับทำให้มีเรื่องของ puff ไม่เท่ากัน หลายคนแบบเอ้ยพี่ผมยังสูบไม่ถึงพันเลย โม้หรือเปล่าเนี่ย เราอาจจะสูบลากยาวจนเกินไป อันนี้แล้วแต่คนนะครับ บางคนอาจจะถึงบางคนไม่ถึงนะครับ บางคนก็แบตหมดก่อนน้ำยาเหลือ บางคนน้ำยาเหลือแล้วแบตยังไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วแต่คนนะครับ ส่วนคอยของเขาเนี่ยตัวนี้ติดตัวกับตัวนี้มาเลยเป็นคอย หนึ่งจุดแปด โอห์มนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็น feel แบบ เอ็ม ที แอล จ๋าๆเลยนะครับ ส่วนไฟของเขาเนี่ยตัวนี้มีไฟทั้งหมด หก สีนะครับ เป็น LED light เลยนะครับ หก สีสามารถสลับกันได้แบบสวยงามถูกใจสายปาร์ตี้กันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองขั้นตอนที่สำคัญที่สุดกันเลยนะครับ คือการทดสอบกลิ่นนั่นเองว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลย ตัวแรกเนี่ยเราเริ่มจาก Grape Ice แล้วกันนะครับ คือกลิ่นองุ่นสายเย็นสามัญประจำบ้านเลย เชื่อว่าหลายคนต้องชอบแน่รสนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู อืมโอเคดูดปุ๊บมีไฟปั๊บเลยตัวนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่าแบบมันจะค่อยๆมานะหรือว่าแบบมันจะไม่ได้สว่างมากอ่ะคือตอนแรกผมกะว่าจะปิดไฟอ่ะจะปิดไฟแล้วก็สูบให้ดูแต่จริงๆแล้วไม่ต้องนะครับขนาดไฟจ้าขนาดนี้เนี่ยยังมีแสงออกมาเลยนะครับถือว่าโอเคมากเลยนะครับขออีกทีขออีกทีไม่ได้ดมกลิ่นเลยเมื่อกี้ อืมโคตรแน่นนะครับตัวนี้ลึกมากลึกแบบ ลึกสุดใจอะนะครับ <laughs> คือแบบคือไม่ได้แทงคอนะครับแต่คือรับรู้ได้ถึงการแบบอิ่มนิโคตินเนี่ยแต่ว่าเรื่องของความหวานเนี่ยอาจจะไม่มากนักนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่กำลังดีสำหรับเรื่องของความหวานนะครับรสชาติแล้วก็ความเย็นเนี่ยความเย็นเนี่ยผมให้สักประมาณ สองจุดห้า ละกันประมาณ สองจุดห้า เต็ม ห้า นะดีเลยตัวนี้นะครับอ่ะกินต่อไปนะครับเดี๋ยวมาลองสีน้ำเงินกันดีกว่านะครับสีนี้คือบลูเบอร์รี่ลิ้นจี่นั่นเองนะครับสีน้ำเงินแบบนี้เลยตัวนี้คืออยากลองมากเพราะว่าผมเป็นคนชอบแบบชอบกลิ่นบลูเบอร์รี่กลิ่นลิ้นจี่อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ อืม อันนี้ก็นิโคตินแน่นเหมือนกันแต่ว่ากลิ่นลิ้นจี่เนี่ยมันจะมาปลายๆนะครับกลิ่นแบบเปรี้ยวๆปลายๆแล้วก็มีกลิ่นบลูเบอร์รี่นำมาก่อนเลยนะครับรสชาติคือไม่ได้หวานมากนะครับแต่ว่ายังยังพอชัดกว่าพอดปิดหลายๆตัวหรือว่าพอดใช้แล้วทิ้งหลายๆตัวที่ผมเคยลองนะกลิ่นค่อนข้างดีเดี๋ยวขออีกสักทีนึง อืม ควันเนี่ยน้อยอาจจะมองควันไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่ารสชาติมาเต็มนิโคตินมาเต็มแต่อันเนี้ยอาจจะมีอาการแบบแสบๆคอเล็กน้อยเพราะว่าคือมันไม่ได้แสบจากนิโคตินนะมันเหมือนแสบจากกลิ่นผลไม้อะคือคือถ้าเรานึกภาพไม่ออกนะลองนึกถึงแบบเวลาเราสั่งน้ำปั่นหรือลิ้นจี่ปั่นแต่มันเป็นลิ้นจี่ขวดอะมันจะมีกลิ่นเคมีบางๆปลายๆอะที่มันทำให้เรารู้สึกแบบแสบคอนิดนึงนะครับเหมือนแบบเหมือน feel เรากินน้ำส้มดีโด้อะมันจะมีปลายๆนิดนึงนะตัวนี้ใช่เลยนะครับแต่ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยโอเคผมรู้สึกว่าชอบแปลกดีไปตัวต่อไปนะครับสีเขียวตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่ mango นะครับกลิ่นแปลกอีกแล้วเป็นสตรอเบอรี่ผสมกับมะม่วงเออแปลกดีจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู อืมตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยค่อนข้างชัดนะกลิ่นสตรอเบอรี่เนี่ยค่อนข้างชัดแล้วก็ออกไปทางแบบมะม่วงอ่ะกลิ่นมันแบบ เหมือนเปลือกมะม่วงอ่ะคืออันเนี้ยคืออันเนี้ยคือกลิ่นโอเคนะแต่ว่าค่อนข้างแปลกนิดนึงนะครับกลิ่นผลไม้เนี่ยมาเต็มเลย อืมถือว่าโอเคอยู่ตัวนี้นะครับกลิ่นเนี่ยใช้ได้เลยชอบชอบชอบตัวนี้มาตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้คือ Watermelon Ice นะครับกลิ่นแตงโมนั่นเองนะหลายคนชอบมากกลิ่นนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเขาทำกลิ่นแตงโมออกมาได้ดีหรือเปล่านะครับ อืม อันนี้ดี อันนี้ดี กลิ่นแตงโมค่อนข้างชัดนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ชัดมากนะ อันนี้คือเราเราต้องแยกให้ออกก่อน ระหว่างคนที่เล่นแบบน้ำยา freebase ที่กลิ่นชัดๆ มันจะหวานฉ่ำเลย อันนี้ตัดเรื่องความฉ่ำออกนะครับ มันจะเน้นไปทางอิ่มนิโคติน แต่ว่ากลิ่นเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีกว่า pod ปิดหลายๆตัว หรือว่า pod ใช้แล้วทิ้งหลายๆตัวนะ ที่กลิ่นมันจะแบบว่าค่อนข้างจืดอะ อืม กลิ่นแตงโมค่อนข้างชัด แล้วก็ความเย็นเนี่ยเย็นนิดเดียวนะครับ เย็นไปปลายแตงโมเนี่ยเย็นน้อยนะครับ คือเย็นแบบเย็นไปปลายเลยอ่ะ ถือว่าโอเคมากสำหรับคนที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่ แล้วก็ลองมาใช้ pod system ดูนะครับ ตัวนี้คือ pod ใช้แล้วทิ้งที่รสชาติเนี่ยทำออกมาได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมแนะนำเลยลองใช้กันดู โอเค หลังจากที่เราได้ลองเจ้า Vfun ตัวนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าเป็น pod ใช้แล้วทิ้งตัวหนึ่งที่ทำกลิ่นออกมาได้ถือว่าเหนือคาดนะครับ เกินคาดเลยตัวนี้นะครับ เพราะผมเนี่ยเคยใช้ pod ใช้แล้วทิ้งหลายตัวที่แบบว่าดังๆเข้ามาเนี่ยก็กลิ่นเนี่ยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ความเย็นไม่ค่อยมาเน้นไปทางอิ่มนิก แต่ตัวนี้เนี่ยมีความแบบเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น แล้วก็เพิ่มแบบความเย็นเข้ามานะครับ เพิ่มสมมุติว่าจากตัวที่แบบจืดๆ เหมือน pod ปิดหลายๆตัวที่เราเคยลองแล้วมันจืดเนี่ย ตัวนี้จะบวกขึ้นมาอีกประมาณเท่าหนึ่งหรือสองเท่าเลย ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับเรื่อง feel สูบนะครับ แต่ว่าไม่ได้หวานฉ่ำอะไรขนาดนั้นนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะแบบคาดหวังว่ามันต้องหวานต้องฉ่ำอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็ยังเน้นในทางอิ่มนิกอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญและขาดไม่ได้สำหรับเขาเลยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่มีไฟ LED อันนี้คือสายปาร์ตี้เนี่ยคือแบบชอบแน่นอนนะครับ เหมือนแบบไปสังสรรค์ไปอะไรเนี่ยเวลาสูบเดี๋ยวผมสูบไปดูอีกทีนึงอืม เห็นไหมเวลาสูบตอนที่คุณแบบกำลังสังสรรค์นี่คือแบบเป็นสีสันของโต๊ะมากๆเลยอันนี้ถือว่าแบบถือว่าเท่อันนี้อันนี้คือชอบนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะด้วยความที่เป็น pod ใช้แล้วทิ้งนะครับเพราะหลายคนเนี่ยเจอปัญหามากๆเลยพก pod system ไปพอเริ่มแบบไม่มีสติขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะหา pod ไม่เจอแล้วเราก็จะลืม pod ตั้งไว้ที่โต๊ะอะไรเงี้ยซื้อใหม่อีกแล้วนะครับแต่ตัวนี้ไม่เป็นไรใช้แล้วหมดแล้วทิ้งเลยหรือบางทีลืมก็ไม่เสียดายเพราะด้วยราคาเนี่ยตัวเนี้ยราคาเท่าที่ผมแบบรู้ๆมานะก็แบบสองสามร้อยอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าใช้งานดีคือประหยัดแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ขี้ลืมแล้วก็ที่สำคัญคนที่จะเปลี่ยนจากบุหรี่จริงนะครับมาใช้งาน pod system เนี่ยเริ่มจาก pod ปิดก่อนนะครับราคาไม่สูงที่สำคัญเนี่ยมันคุ้มค่าแน่นอนคุ้มค่ากว่าการสูบบุหรี่มวนแน่นอนนะครับเรื่องขนาดเนี่ยคือกินขาดนะครับไม่ใหญ่แล้วก็พกพาง่ายเก็บสะดวกแน่นอนนะครับใส่ในกระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อไปทงไปเที่ยวไปไหนก็ตามเนี่ยพกพาง่ายตัวนี้โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็สำหรับใครนะครับที่เคยใช้งาน pod ใช้แล้วทิ้งแบบนี้หรือยังไม่เคยใช้งานนะครับสามารถไปแชร์ประสบการณ์กับเพื่อนๆได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์การสร้างสังคมเล็กๆกันภายในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับตั้ม vape ด้วยนะครับที่ส่ง pod system ดีๆแบบนี้นะครับมาให้เรารีวิวกันแบบนี้นะครับส่งมาแบบเยอะแยะมากมายหลายกลิ่นเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับใครที่ติดตามครับ vape มาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะเห็นชื่อแบรนด์เปลี่ยนไปรูปภาพเปลี่ยนไปนะครับเรามีการ rebrand แล้วก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปภาพกันเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ต้องตกใจไปเรายังทำงานแล้วก็รีวิวกันเหมือนเดิมแล้วก็ให้ดีกว่าเดิมในทุกๆวันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเราจนถึงตอนนี้นะครับถ้าชอบวิดีโอเนี่ยสามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มีปัญหาอะไรเป็นการส่วนตัวนะครับหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ ไลน์ แอดนะครับมีทีมงานคอยตอบทุกคนอยู่แน่นอนวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันขอบคุณครับ